มีตัวนะครับบินผ่านนะครับผม เหมือนขึ้นจากตรงนี้นะฮะ นี่ครับมีตัวขึ้นครับผม โอ้ยอยู่นี่เองครับผม ครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ สวัสดีลมหนาวนะครับนี่ครับ ลมหนาวมาแล้วนะครับ ก็มาดูตัวนะครับก็ยังมีตัวผึ้งออกอยู่นะครับ ยังมีตัวผึ้งให้เห็นอยู่นะครับผม นี่ครับ แต่ไม่เยอะนะครับ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผม ก็ผมมองเห็นตัวนะครับเหมือนจะบิน อยู่แถวๆนี้นะครับเดี๋ยวผมจะดูอีกทีว่า ยังไงนะฮะ ไม่ค่อยมีแดดนะครับนี่ก็เริ่มจะเห็นแดดบ้างแล้วนะครับ อากาศเย็นเลยนะครับผมอากาศแบบนี้ผึ้งไม่มีน้ำนะครับ ก็บางรังก็มีนะครับแต่ส่วนใหญ่ นะครับก็เริ่มต้นแบบนี้ก็อาจจะยังเหลือ พอมีเหลือนะครับ นี่ครับดอก พวกนี้นะครับ ดอกไม้พวกนี้นะครับผม นี่ครับเหมือน ยังดูไม่ออกนะครับว่าบิน ไปยังไงนะฮะ ก็มอง นี่ครับ อย่างนี้นะครับ ก็จะเห็นตัวบินนะครับนี่ครับบินครับผม เข้าไปในนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะดูถ้ามีตัวสวนออกมาแสดงว่าอยู่ในนี้นะฮะ เหมือนมีตัวผึ้งบินนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปดูดีกว่านะครับ นี่ครับ นี่ครับตัวผึ้งนะครับ นี่ครับบินเข้าไปนะครับผม นี่ครับบินเข้าไปอีกแล้วครับ อาจจะออกไม่เยอะหรือว่าอาจจะรังเล็กนะครับ ตัวไม่เยอะนะครับผม เพราะปกติถ้าอากาศเย็นๆนะผึ้งจะไม่ค่อยออกนะครับผม ผมดูซิว่ามีทางเข้าไปไหมนะฮะ โอ้รกมากครับผม เป็นต้น กฐินนะครับ ถ้าอยู่อย่างนี้น่าจะรังไม่ใหญ่นะฮะ ยังไม่เห็นนะครับ อาจจะเลยหรือเปล่านะครับ ค่อนข้างจะรกเลยนะฮะ จะบริเวณ ต้องเข้าไปข้างในนะแต่ผมหาทางเข้าครับผม เลยหรือเปล่านะครับ เลยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวดู ยืนดักดูนะครับผม มีตัวนะครับ มีตัวนะครับบินผ่านนะครับผม นี่ครับมีตัวบินผ่านมานะครับผม เหมือนขึ้นจากตรงนี้นะฮะ นี่ครับมีตัวขึ้นไปนะครับเมื่อกี้ผมเห็นตัวขึ้นไปนะฮะ มีตัวน้อยจัง นี่ครับมีตัวขึ้นครับผม โอ้ยอยู่นี่เองครับผม โอ้ย ดูฮะ มีหน้าตัวน้อยนะครับดูครับผม โอ้โห เอาอีกแล้วครับดูฮะ โอ้ย เอาเล็กก็ตีครับเล็กก็ตีดีกว่าไม่เจอนะครับผม โอ้ย เกาะต้นตะขบนะครับนี่ครับต้นตะขบนะครับผม ลองดูครับว่าจะมีน้ำไหมนะน่าจะมีรังแล้วนะครับผม นี่ครับ ผมไม่ออกไปเอาของนะครับไม่มีอะไรเข้ามาเลยนะครับไอ้โมงก็ไม่ได้เอาเข้ามานะครับผม อย่าเดินไปนะครับไกลนะครับ นี่ครับ ครบแค่นี้พอนะครับแล้วก็ มีดพกนะครับผม รังใหญ่มากนะครับขี้เกียจเดินไปเอานะครับผม เดี๋ยวมาลองดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ มาลองดูครับผม ลองดูกันครับ น้ำไม่มีนะ เนี่ยครับน้ำไม่มีนะครับ มีนิดหน่อยนะครับมีนิดหน่อยนะครับยังเหลืออยู่นะครับผม ตัวเต็มนะครับ ดูฮะโอ้โหเล็กแต่แจ๋วนะครับ นี่ สุดยอดไหมครับผมเต็มพอดีเลยครับผม เดี๋ยวผมขอทั้งรังเลยนะครับ แม่ นึกว่าจะไม่มีอะไรนะครับ สวยครับ แจ่มเลยครับ นี่ โอเคครับตัดครับผม ไม่ได้เอาขากล้องมานะครับโอเคครับขออนุญาตตัดครับผม นี่ดูครับ <laughs> รังสวยมากนะครับผม สวยขนาดนี้ขอนะครับเล็ก เล็กก็เอานะครับผม ก็โอเคครับผมเดี๋ยวลุยต่อนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ